ถังนี้ กะ ขี่ให้ประหยัด สูงสุด พอมีโอกาสจะได้ขับคนเดียวคุณภรรยา work from home ตอนนี้วิ่งไป สองร้อยหก กิโล หน้าจอโชว์ว่าวิ่งได้อีกหกร้อยสิบสอง แบตก็ เหลือพอสมควรนะครับ ก็ วิ่ง วังหิน ผ่าน ทางด่วน ไป พระรามสามนะครับ ขึ้นทางด่วนก็ วิ่งแค่เจ็ดสิบ ถึงเจ็ดสิบห้า ก็มีเทคนิคประกอบช่วยก็คือ เวลา ขึ้นสะพาน ผมกด อี วี ให้รถใช้แบตอย่างเดียว ดูซิว่าถังนี้จะ สุดเลยหมดน้ำมันหมดอะ เกือบหมดดีกว่าเพราะผมไม่ไม่ไม่อยากให้มันหมด อ๋อจะได้แปดร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งถังไหม อันนี้แถว ศาลอาญานะ ช่วงโควิดก็ขับสบาย โอเค เดี๋ยว จะดูกันว่าได้ไหม จะลงไปเรื่อยๆ Nissan Kicks นะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยด้วย E-Power